โอ้ สวัสดีครับ ขี่รถมาครับ แมงกับเข้าตานะครับ ครับ
แต่ว่ายังมาสู่เขาจับบ่จับบ่รู้เลย บ่คือบ่ใส่ยังว่ามันหยัง ปาด ข้องหูหลายมื้อนี้แล้วอุ้ยข่อย
มากับทีมงานใส่หนูนะครับ หางบ่วงนะครับ ฝากติดตามช่องอานนท์พาเที่ยว OFFLCIAL ด้วยนะครับ ตอนแรกก็อยู่แถวบ้านลาดครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านอีมุนแล้วครับ ฮะ เขาตีมาร้อยแล้วติ ได้แล้ว มานี่สิไปทางไหน ไปทางอัน ทางฟาร์มหมูไผซ้ำติ เตี้ย เอานี่ไปใส่เพิ่น ใส่เราไปแล้วนี่ โอ้ย บ่วงสามหลังใส่โดนอุบัติเดียว บ่วงสามหลัง ครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้หนูบ่ครับ คืนนี้ครับ บ่กลับบ้านไปนะ อยู่ตลาดในกระซิ่ง นะครับ ช่องอานนท์พาเที่ยว OFFLCIAL นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันทำมาหากินนะเด้อครับเด้อ
อ้าว สบายอะ มุ้ยแม่ มุ้ยมัน มุ้ยน่ะ อีกระเติ้ง
แล้วก็ไปซะที ไปรอด ไอ้กี้ไว้จุ๋ยมักเฮียงอยู่ตัว <laughs> ไปว่าแล้วไว้สู้เมื่อ ครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้ห่างหายไปไสครับ ก็อยู่รอดๆ นี่แหละครับ บ่ทันมีเวลาถ่ายนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสครับ มาถ่ายคลิปอยู่ทุ่งนานะครับ ครับ มากับทีมงานห่างหนูนะครับ ก็ห่างหายไปโดนเติบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับบ่มีเวลาว่างนะครับ ครับ เอามื้อละเล็กละน้อยนะครับเนาะ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์หลายๆ คนด้วยครับเด้อ ครับ ซอยกันทำมาหากินนะครับ นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เงินเดือนก็สี่ห้าหมื่นพู้นนะครับผม อยากเป็นอยู่นะครับ ฝากกดติดตามนำด้วยนะครับเด้อ ช่องอานนท์พาเที่ยว OFFLCIAL นะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ